สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกๆคนนะครับมาทำดอกกุหลาบสีแดงนะครับพอดีได้กระดาษสีแดงนะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่สวยมากๆเลยนะครับลองดูซิว่าทำกุหลาบแดงแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะใช้กระดาษแดงนะครับ หกจุดห้าคูณแปดเซนติเมตรแล้วก็กระดาษเขียวนะครับ สิบคูณสิบสามเซนติเมตรเราจะมาทำกลีบเลี้ยงก่อนนะครับเพราะว่ากลีบเลี้ยงทำง่ายนะครับ เราจะพับกระดาษเป็นทั้งหมดห้าส่วนนะครับ พับทบไปทบมานะครับให้ได้ทั้งหมดห้าส่วนนะที่แรกกะว่าพับแล้วจะพอดีนะครับปรากฏว่านะครับพับไปแล้วเหลือเศษที่ปลายนิดหน่อยทำไงนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็ตัดออกเลยนะครับเศษที่เหลือก็ตัดทิ้งแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยากกับชีวิตนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับไม่ต้องรื้อมาพับใหม่นะนะครับอ่านะครับนี้ก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าส่วนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามนี้นะครับหลังจากได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พับทบหนึ่งครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับพับทบหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับเอ่อกลีบเลี้ยงเขาก็จะเป็นรูปหอกปลายแหลมนะครับก็โคนใหญ่นะครับแล้วก็ไล่เรียวปลายนะครับแบบนี้นะครับตัดยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ค่อนข้างหนานะครับเอาจริงๆแล้วนะครับเราสามารถตัดทีละชิ้นได้นะครับแต่ว่าจะค่อนข้างเสียเวลานะครับอันนี้ก็อยากเสร็จเร็วๆนะครับจะได้ ทำทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มาหยักรอยบากนิดนึงนะครับเพื่อให้มีความเป็น กลีบเลี้ยงนะครับหลังจากที่ทำรอยบากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาคลี่ออกนะครับ เพื่อสำหรับดัดกลีบนะครับที่โคนกลีบกับปลายนะครับ แต่ว่าตอนดัดเนี่ยมันมันค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องขออนุญาตแบ่งนะครับเป็นสองกองกองละสองกับสามนะครับก็ดัดโคนก่อนดัดโคนนิดเดียวพอให้งอนะครับแล้วก็ดัดปลายนะครับเพื่อให้งอนนะครับจะได้ดูเป็นธรรมชาติเอาจริงมันก็แค่คล้ายๆแหละมันก็คงไม่เหมือนธรรมชาตินะครับมันดอกไม้ปลอมอะนะนะครับจะไปสู้ดอกไม้จริงได้ยังไงแต่ว่าเอาแค่มีความเป็นกลิ่นอายนะครับกลิ่นอายเล็กๆแค่นั้นพอนะครับหลังจากนั้นก็มาตัดกลีบนะครับกลีบดอกเนี่ยใช้ทั้งหมดลักษณะสามลักษณะอันแรกเลยก็คือโค้งมนแบบนี้เลยนะครับหลังจากตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทำรอยผ่าที่โคนนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อสำหรับเอามาแปะกาวไขว้กันให้มันเป็นลักษณะเป็นสามมิตินะครับหลังจากนั้นก็ดัดกลีบนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทากาวไปที่โคนนะครับจับที่โคนเนี่ยไขว้กันเหมือนพับกลีบกระทงนะครับ คนไทยน่าจะรู้จักเนาะทำง่ายอยู่นะครับก็ไขว้ลึกนิดนึงนะครับเพราะว่ากลีบในก็จะค่อนข้างไขว้ลึกเพื่อให้เป็นดอกตูมชั้นในสุดนะครับอันนี้ใช้ทั้งหมดแปดชิ้นนะครับแปดกลีบนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาตัดส่วนที่สองนะครับในส่วนที่สองเนี่ยตัดเหมือนส่วนแรกเลยนะครับตัดเหมือนส่วนแรกทุกอย่างเลยนะครับตัดส่วนโค้งความสูงอะไรก็เท่ากันนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับหลังจากนั้นก็ผ่าที่โคนนะครับสำหรับไขว้กลีบเพื่อทำเป็นมิติให้มันตั้งขึ้นนะครับดัดเป็นโค้งเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้นะครับพลิกกลับหลังนะครับแล้วก็ดัด ปลายกลีบให้งอนออกนะครับเพื่อมีความรู้สึกว่ากำลัง แรกแย้มอะไรอย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็ทากาวนะครับ แล้วก็ไขว้กลีบแบบนี้เหมือนกลีบกระทงนะครับ ชั้นนี้นะครับจะใช้ทั้งหมด สี่ กลีบด้วยกันนะครับ ใช้ทั้งหมด สี่ กลีบด้วยกัน ชั้นเมื่อกี้ใช้ แปด ใช่ไหม ชั้นนี้ใช้ สี่ เป็นเท่าไหร่ละ สิบสอง โอ้โห ดอกหนึ่งใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ มาในชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะทำเหมือนชั้นแรกนะครับ แต่ว่าปลายกลีบเนี่ยจะเป็นโค้งหยักๆนะครับ มันก็หยักเลยนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอ้โห ดอกไม้กลีบไม่เท่ากัน เอาจริงๆ ความเป็นจริงธรรมชาติ ดอกไม้มันกลีบไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผ่าโคนนิดหน่อยนะครับ ดัดกลีบนะครับ ให้ส่วนโค้งแล้วก็กลับหลังหันนะครับ แล้วก็ดัดปลายให้งอนออกมานะครับ แต่ตรงตรงผ่ากลีบไม่ต้องผ่าเยอะนะครับ เพราะว่ากลีบเขาชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ กลีบจะบานออกแล้วนะครับ ก็ไขว้นิดหน่อยแค่นี้พอนะครับ ในชั้นนี้นะครับ ก็จะใช้กลีบทั้งหมด แปด กลีบด้วยกันนะครับ แปด แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทั้งหมด ยี่สิบ กลีบใน หนึ่ง ดอกนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มประกอบเลยนะครับ ในชั้นในสุดนะครับ ก็จะทำเป็นกรวยแหลมแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าดอกกุหลาบเนาะมันก็จะต้องมีตูมนะครับ แย้มแลกแย้มอะไรก็ว่ากันไป จนกระทั่งถึงบานนะครับ แล้วก็นะครับ ประกบกลีบที่สองเข้าไปนะครับ แบบสลับฟันปลาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงกาวลงกาวนิดเดียวนะครับ จะลงกาวเยอะนะครับ ตอนทำนะครับ ลงกาวเยอะคือลวกมือนะครับ มือพองไม่รู้ด้วยนะนะครับ ส่วนไหนที่เกินออกมาดูเป็นเกะกะก็ตัดทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็ ลงกาวอีกนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งครบทุกชั้นเลย เอาจริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยอยากทำนะดอกกุหลาบนะครับ เป็นสัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์ความรักใช่ไหม ทำแล้วหมั่นไส้นะครับ ยังหาแฟนไม่ได้นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ พอทำแล้วไม่รู้ให้ใครนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำนะ ก็คือทำสอนทุกคนนี่แหละ เผื่อใครมีความรักช่วงนี้นะครับ ก็ทำเก็บไว้นะครับ เลยวาเลนไทน์แล้วก็จริงนะครับ แต่ก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ สำหรับคุณครูนะครับ ใครที่เป็นคุณครูเนาะ ก็สอนเด็กๆทำนะครับ พอเราไปออกบูธวิชาการนะครับ หรือโชว์ความสามารถเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เด็กๆทำบูธทำงานกระดาษสามมิติแบบนี้นะครับ ก็สวยดี ลงทุนก็ไม่เยอะนะครับ ลงทุนนิดเดียวนะครับ แผ่นหนึ่งก็ทำได้สองดอกสามดอกแล้วนะครับ แผ่นหนึ่งเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ หกบาท เจ็ดบาทนะครับ แล้วถ้าบางครั้งก็เอาไปทำเป็นดอกไม้จัดแจกันเนาะ วางในโต๊ะ ในห้องเรียน วางบนโต๊ะไม่ใช่วางในโต๊ะ วางบนโต๊ะในห้องเรียนนะครับ หรือไม่ก็เอาไปทำเป็นจัดโพเดียมนะครับ หรือใส่ดอกไม้สำหรับเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ ที่บ้านเราก็ได้เนาะ ที่โรงเรียนเราก็ได้นะครับ โอ้โห แค่ผู้บริหารเห็นนะว่าเราทำได้นะครับ ก็ กรี๊ดแล้วนะครับ มีความสุขคุณครูขยันนะครับ คุณครูมีความสามารถพิเศษนะครับ สอนเด็กให้เด็กมีความรู้ และคุณครูก็มีฝีมือนะครับ แรกๆตอนที่ตอนที่ผมฝึกทำนะครับ ก็ก็ไม่ได้เหมือนกัน กว่าจะเข้าช่อได้นะ กว่าจะเป็นกลีบได้ อย่างนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ ต้องค่อยๆฝึกฝนนะครับ ไม่รู้โดนปืนกาวลวกมากี่รอบแล้วนะครับ กว่าจะได้นะครับ ก็ติดสลับฟันปลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนหมด หลังๆนะครับ กลีบหลังๆก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยิงกาวข้างแล้วนะครับ ก็จะยิงกาวแค่ฐาน เขาก็จะเข้ารูปของเขาเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ ระหว่างนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สลับฟันปลาไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆนี่พยายาม รีกล้องรีภาพให้มันเร็วขึ้นแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลา นี่ขนาดรีให้เร็วแล้วนะ ยังยังยังใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับ แรกๆเนาะอาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวหลังๆก็ก็จะเริ่มเก่งขึ้นนะครับทำไปก็ดัดกลีบไปนะครับ เขาจะได้อยู่ทรงสวยงามนะครับ เพราะว่าต้องรอรอกาวให้แห้งนิดนึงนะครับ ก็ยังใช้วิธีการสลับไปเรื่อยๆนะครับ สลับฟันปลาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในดอกกุหลาบของจริงนะครับ ก็จะประมาณนี้เหมือนกันเนาะ ลองไปแกะกลีบดอกกุหลาบดู เขาก็จะสลับฟันปลาแบบนี้นะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นวิธีการแบบแยกกลีบนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ที่แบบเฮ้ยไม่อยากทำเป็นแยกกลีบอะอยากทำแบบว่าตัดทีเดียวได้หลายกลีบนะครับ เราก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการทำดอกกุหลาบที่ใช้หลายกลีบนะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ มีสีเหลือง มีสีชมพู มีอะไรเงี้ยนะครับ สีม่วงอะไรเงี้ยครับ ก็มีหลายกลีบ มีตั้งแต่สี่กลีบนะครับ ห้ากลีบ หกกลีบนะครับ แต่ละแบบก็สวยแตกต่างกัน อันนี้ก็จะลองมาทำแบบแยกกลีบให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะใกล้ใกล้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ กำลังเข้ากลีบบานแล้ว อันนี้จะไม่ให้บานมากนะครับ ให้มีความรู้สึกว่าเอ้ยเป็นดอกไม้ต่างประเทศนะ ดอกแบบว่ากลีบฉ่ำๆ ก้านยาวๆนะครับ จัดใส่แจกันทรงสูง อ่าแบบเนี้ยนะครับ ดูแล้วสวยๆ ราคาแพง โชคดีด้วยนะครับ กระดาษที่ได้มาวันนี้นะครับ เป็นกระดาษที่มีความหนาพอสมควรอยู่เนาะ แต่ตอนนี้นะครับ บริษัทไหนอยากเข้าสปอนเซอร์นะครับ อยากเอาให้ให้ทดลองนำกระดาษมาใช้นะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ใต้โพสต์นะครับ คอมเมนต์มานะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ลองทำดอกไม้อะไรนะครับ เพราะว่าเนี่ยอยากใช้ดอกเนี้ยแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ยังหามองวิธีไม่ออกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามาทำให้ดูนะครับ แต่ช่วงนี้ก็กำลังกำลังเห่อกำลังบ้ากุหลาบ ได้ได้กระดาษมาใหม่เนาะ ไปเที่ยวเชียงใหม่มาได้กุหลาบได้ได้กุหลาบ ได้กระดาษ ได้กระดาษมาใหม่ก็เลยลองตัดกุหลาบดูนะครับ แล้วก็กระดาษสีแดงรุ่นนี้สวยสวยเลยนะครับ ไม่ไม่บาง แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ตัดง่าย กลีบสวยนะครับ ดูมีความแบบว่าอวบอิ่มนะ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ตัดนะครับ ไม่ใช่ตัด ตอนนี้ก็ติดกาวนะครับ พูดผิดพูดถูกนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อายุก็เยอะแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปนะนะครับ ก็ติดกาวลงไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ กลีบสุดท้าย หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่ก้านก่อนนะครับ ก่อนจะไปใส่กลีบเลี้ยงนะครับ เราจะใส่ก้านก่อนนะครับ ใส่ก้านก็ใช้ก้านสำเร็จ เอาจริงๆเพื่อนๆใช้ใช้เป็นกระดาษสีเขียวแก่ม้วน แล้วก็ติดก็ได้ อ่า นี่กาวแห้งแล้ว แห้งรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ติดกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเราจะใช้ห้ากลีบ ก่อนหน้านี้เคยใช้สี่กลีบนะครับ แล้วมันดูโล่ง มันดูโล่งเกินไปนะครับ ก็พยายามวางให้มันได้ระยะนะครับ อย่าให้มันชิดเกินหรือห่างเกินนะครับ ก็ให้มันเหมาะกับห้ากลีบนะครับ นะครับ ก็ตอนยิงกาวนะครับ ก็ยิงกาวให้เลยฐานขึ้นมานิดนึงนะครับ กลีบเลี้ยงเขาจะได้หุ้มดอกไว้นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับกลีบเลี้ยงเขาจะได้หุ้มดอกไว้เพราะว่าเราดัดแล้วใช่ไหมตอนแรกตอนแรกเราดัดโคนไปแล้วเขาก็จะโค้งไปตามฐานดอกเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกาวอาจจะยังไม่ได้แห้งสนิทมากนักนะครับ ก็ได้มาแล้วหนึ่งดอกนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถจัดช่อเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเอาไปใส่แจกันก็ดีนะครับหรือไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นช่อดอกไม้หรือดอกไม้รับปริญญาก็สวยนะครับผมเคยลองทำเป็นดอกไม้รับปริญญาแล้วดีมากนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ